สวัสดีค่ะ ถ่ายให้ชมผักก้านจองนะคะ หรือภาคกลางเรียกว่าใบพายนะคะ ผักพายนะคะ กำลังงามเลยนะคะ ผักก้านจองนะคะ งามมากๆเลยนะคะ ใบใหญ่ๆกันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้น้ำเพิ่งแห้งไปนะคะ น้ำแห้ง ผักก้านจองค่ะ ที่ปลูกไว้ที่สวนนะคะ งามมากๆเลยนะคะ ตอนแรกเขายุบไปนะคะ เพราะว่า สวนข้างๆกันนะคะ ทำข้าวนะคะ เป็นนาข้าวแล้วเขาฉีดยานะคะ ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ ผักก้านจองก็ยุบตายไปเยอะเลยค่ะ แล้วก็เอามาปลูกใหม่นะคะ เอามาปลูกใหม่ค่ะ ต้นที่เห็นอยู่นู้นไกลๆนู่นคือต้นบอนนะคะ เอามาจากจังหวัดเลยนะคะ บอนนะคะ เป็นบอนหวานนะคะ แกงได้เลย อร่อยนะคะ งามมากๆเลยค่ะ แบบบอนหวานและผักก้านจองนะคะ